สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องอองอิง Jingle Bell เวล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 วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ร้านส้มตำคุณแม่ค่ะ
ปล่อยหลอด <laughs>
เมนูอาหารนะคะ โอ้โห มีเยอะมาก มีทั้งทอด ย่าง ผัด มีเส้นนะคะ ต้มยำ กุ้งแช่น้ำปลา ยำหมูยอ ตำสายบัว ตำหลวงพระบางเล่มก็ยิ่งเยอะมากเลยนะคะ
นะคะส้มตำคุณแม่บาร์บริสโตเชียงใหม่
อาหารเด็ดด้วยเป็นพวกตำส้มตำค่ะ แล้วก็ยำต่างๆ เป็นอาหารอีสานนะคะ จิ้นนึ่งผัดผงกะหรี่ อาหารเหนือก็มีเหมือนกันค่ะ ตำแซลมอน กุ้งอบวุ้นเส้น ปูม้า ตำหอยแครง ตำเนื้อ ต้มยำไก่ ปีกไก่ทอด เอ็นไก่ ไก่ย่างสูตรคุณแม่ วันนี้ไม่ได้ลองทานนะคะ เนื้อย่างจิ้มแจ่ว ต้มยำปลาช่อน ผัดผงกะหรี่ น้ำปั่นก็มีค่ะ
ข้าวเหนียว ร้อน <laughs> อันนี้คือสามชั้นทอดแล้วก็จิ้นส้มหมกทอดนะคะ เป็นยังไงบ้างอ่ะกินข้าวเหนียวหน่อย เอาส้อม หยิบข้าวเหนียวหน่อยเร็ว เก่งมากค่ะ เอาเลยค่ะ เก่งมากเลยลูก ไหนเอ้ยมาอันนี้ไก่ลูกปิง ชอบหมูหรือไก่มากกว่ากัน เฮ้ยต้องกินข้าวด้วยนะ ขอข้าว10 คำได้ไหมคะ เอาเลย คนเก่ง คำที่2แล้ว ได้ค่ะ
จะได้ระบายความร้อน
เก่งจังเลย
มีแล้ว
ปูปลาร้า
น้องปิงเอาปีกไก่ไหมคะ
ปีกไก่ทอด
ที่ไหนที่นี่เหรอ ร้อนนะร้อนนะ
บรรยากาศในร้านก็จะเล็กๆหน่อยนะคะ คนเพียบเลย คนเก่งต้องกินข้าวด้วยนะ
อืม
เผ็ดได้ป่ะ
นี่คือตำแซลมอนนะคะ
ขอไข่กุ้งนิดนึงได้ไหม
ใหม่สิ พี่ปิงพูดใหม่สิ ใช่ลูกใช่ใช่ใช่นั่นไงนั่นไงนั่นน่ะแม่เห็นลูกแม่ก็เลยสั่งมาเลยเนี่ยโอ้ยน่ากินสุดๆไปเลย พี่ตองกินหน่อย อ้ำเลยอ้ำ เก่งมากค่ะข้าวเหนียวหน่อย สุดยอดเลย เออนั่นแหละแอะเลย เนี่ยข้าวคำที่หกคำที่หก พี่ปิงนี่กินไก่อร่อยสุดเลยใช่ไหม นี่คำที่หกด้วยตุ้ยนี่นี่นี่ ดูดิดูดิโอ้โหแท้ไก่อ่ะ โอ้โหเก่งสุดๆไปเลย ข้าวเหนียวมันคำเล็กไปไหมอ่ะข้าวเหนียวคำใหญ่อีกนิดจิ เผ็ดไหมคะ
ไข่กุ้งอีกได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ ตักให้นะคะ ตอนนี้มันจะมีพริกติดไปด้วยนะ ลองกินดูซิเผ็ดหรือเปล่า
แบบหนึ่ง
ไม่เผ็ดเลย ปูที่10ค่ะเนี่ยยังเหลือเต็มเลยเนี่ย ยังแท้ได้อีกหมูก็เหลือ คะเราเช็คอินพี่ตองเราเช็คอินแล้วก็เราก็ได้เฟรนช์ฟรายนี้มา1จาน กินไหมคะ
กิน
กินไหมคะ ไม่กินไม่กิน ขอกินก่อนนะคะเผ็ดมากเลยตอนนี้ แสบปากสุดๆเลย จิ้มมันไหนอร่อยลูก
ยังไม่รู้เลยแต่ว่าชอบทั้งสองอันแต่ว่าพ่อบอกว่าให้ลองจิ้มอันนี้อ่ะ ก็เผ็ดแหละ แต่อร่อย
กินเฟรนช์ฟรายไหมคะน้องตุ้ย มาช่วยกันกินหน่อยเร็ว จะได้กลับละ ไม่พอกินไก่ไปแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
ร้อนมากทุกคนพี่ตองแนะนำเลยนะไม่ต้องมาช่วงเมษาหรอกมาช่วงตุลา ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแช กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ตองด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ตองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย คำถามของคลิปนี้นะคะ ก็คือ ให้ทายว่าน้ำจิ้มทั้งหมดเนี่ย ไม่ใช่น้ำจิ้มทั้งหมดแค่น้ำจิ้มอันนี้อันนี้อันนี้ ตอนที่พี่ตองกินเฟรนช์ฟรายเนี่ยพี่ตองชอบจิ้มน้ำจิ้มไหนมากที่สุด เอ้ย เอ้ยอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไก่อบโอ่ง
แม่ไปได้แล้วร้อน
นี่ไงนี่ไงคนทำอ่ะ